เนี่ย นี่วันนี้รู้ไหมมางานอะไรกันเอ่ย ครบรอบกี่ปีแล้ว8 ปีแล้ว แต่เดอะสตาร์เรามีแค่6 5 รุ่นตอนนี้กำลังจะมีเดอะสตาร์6เดี๋ยวจะมีเดอะสตาร์7แล้วก็ต่อมาถึง8เหมือน B2S บ้างนะฮะแล้วก็ B2S ก็จะนำหน้าเราไปอีกเป็น9 10 11 12 13 14 15ไอโยโยโย16 17 18ไปเรื่อยๆนะฮะ อาทิตย์เริ่มติดฮิปฮอปมาแล้วนะเนี่ยนะ เฮ้ยไม่ใช่เซิร์งไม่ใช่เซิร์งใครบอกว่าเซิร์งในท่านี้มันเหมือนเซิร์งตรงไหนนะ นะ เอ้ยกลับดีกว่านี่ไม่เหมือนใช่เลยนะ โอเค เรามาฟังอีกเพลงนึงดีกว่า ตอนนี้เห็นเสื้อแล้วอยากร้องเพลงนี้เลยนะเนี่ย นี่จะบอกว่านี่เกือบใส่มาแล้วนะเสื้อตัวนี้เนี่ย เผอิญยังไม่ได้ซักไง ใส่นอนทุกคืนถ้าใส่มาเนี่ยคงจะมีแบบว่าภาพ นะครับเดี๋ยวกันเราทักทายผู้คนข้างหลังด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมหัวหน้าใหม่ๆสวัสดีนะครับสวัสดีพนักงานด้วยนะครับผม นะ เขาบอกคนทำงาน B2S นี่หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะเนี่ย อ่ะเข้าเพลงดีกว่ายิ่งมืดยิ่งเห็นดาวแล้วกัน มี อยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นเคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่หางตา เพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจ เสียทั้งน้ำตาไม่เหลือใครใครมันเคยมาเป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์ เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใครยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ไม่เจ็บช้ำก็คงไม่สนคำปลอบใจ ในวันที่ยืนไว้ แค่ใครจะสำคัญ ไม่ เว ว่าก็คงไม่สนคนข้างๆกันเพิ่งรู้ในวันที่ใจสั่นว่าเธอเท่านั้นที่เป็นห่วง ก็เธอคนเดียวเคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์ เธอ เพราะเธอเป็นเหมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราวชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟมันยืดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายิ่งเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน โอ้ ชัดเจน ต้องรอ แสงไฟเมื่อดิบลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายิ่งเหลือใคร ยิ่งเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ยิ่งมืดเท่าไร ยิ่งเห็น ดวงดาว ชัดเจน ช็อตนี้เรียกว่าเพลงจบเราไม่จบ ครับผม เดี๋ยวกันนะตอนนี้ เรามีดวงดาวของเราหลายๆดวงเรานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างหลังมีดวงดาวหรือยังครับ แล้วพี่สองคนเสื้อสีชมพูนะมีดวงดาวยังครับ คนรักหมายถึงคนรักนะครับมียังครับ อ๋อมีแล้วเหรอครับโอ้เสียดายจัง แล้วทางนี้ครับสีน้ำเงินเป็นกลุ่มนี่ครับเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงินสีอะไรนะ สี ขาวอะไรเราฟ้า สีฟ้ามีดวงดาวหรือยังครับผม เฮ้ย ไม่มีวันนี้ก็จะมีแล้วล่ะครับผม นี่ตรงนี้ใครว่างๆเนี่ยตรงนี้มีว่างๆอยู่เยอะเลยนะฮะกลับมายกเพื่อมาจับจองตรงนี้ได้นะฮะ